สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง โอ กิ๊ฟ Channel ครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะวันนี้ผมจะไป <laughs> ตั้งแคมป์ครับก็คือกางเต็นท์ครับที่ดอยงมกันครับผม นี่ครับตอนนี้ก็จัดเตรียมอุปกรณ์อะไรเสร็จแล้วแหละวันนี้ไปคนเดียวครับใช้เดี่ยว ก็จะเอาเจ้าเวฟไปเนาะเวฟ110ครับ นี่ครับ อุปกรณ์เข้าของก็จะมีประมาณนี้ครับจะมีเต็นท์นะมีขาตั้งกล้อง แล้วก็มีกล่องใส่ อเนกประสงค์ครับผม ประมาณนี้ครับตอนนี้ก็ประมาณใกล้4 โมงแล้วครับจะถึงนู่นก็ประมาณสัก5 โมงนะภาวนาให้ไปทันพระอาทิตย์ตกแล้วกัน ครับผมเดี๋ยวเจอกันอยู่ ด้านบนกันเลยครับกับพระธาตุดอยงมครับวันนี้ไปแคมปิ้งครับ เนาะโอเคครับผม ครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็เดินทางมาถึงดอยงมกันแล้วนะครับ เนาะบนยอดดอยงมกันแล้วก็เดินทางประมาณชั่วโมงกว่าๆครับจากที่บ้านมาเนาะ ตอนนี้ก็ประมาณเดี๋ยวนะครับก็คือ 17:20 แล้วครับ 5:20 แล้วครับ นะ ก็พอดีครับ ดูพระอาทิตย์ตกครับเนาะ กับโอ กิ๊ฟ Channel วันนี้ครับผม นี่ครับก็คือภาพด้านหน้าผมก็คือพระธาตุดอยงมครับผม ก็เมื่อกี้ก็จะสวนทางกับพี่ๆจิตอาสาเนาะที่ขึ้นมาทำรั้วครับ รั้วกันลิงเนาะ ตรงนี้ครับ นี่คือด้านหน้าครับ ท่านผู้ชมจะเห็นว่าครับนี่ครับสวยมากครับเป็นภาพที่สวยมากนะบริเวณตรงนี้ นี่นะสวยงามมากครับท่านผู้ชม ต้อนัดกับ น้องเมฆแล้วก็ พี่ลุงอีกคนหนึ่งครับไม่รู้ว่าแกไปไหนละ แต่เห็นมอไซค์แกอยู่ครับน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ นี่ครับ บริเวณ ตรงพระธาตุดอยงมครับผม เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมทิวทัศน์เนาะ โอ้ครับก็จะมองเห็นทิวทัศน์ครับท่านผู้ชม นี่ครับผม นี่ครับท่านผู้ชมก็คือบรรยากาศสวยมากครับ ยามเย็นครับผม ที่ดอยงมครับ นี่ครับ สุดๆครับ เดี๋ยวเสือเมฆกับพี่ลุงก็จะไปทำวัดเย็นครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะไปดูภาพ เสือเมฆกับพี่ลุงเนาะทำวัดเย็นกันครับผม กับที่นี่ครับดอยงมครับ
ไปดูก็ได้มั้ง
นี่ครับ6 โมงแล้วครับผม พระอาทิตย์ก็รับขอบฟ้าไปเป็นที่เรียบร้อยครับทีนี้เราก็จะเริ่มมองเห็นเนาะเป็นควันหรือเป็นหมอกก็ไม่แน่ใจนะท่านผู้ชมเนาะ สวยครับนี่ครับ ครับ
โทรศัพท์ผมอยู่นี่เด้อ
โอเคโอเค นี่ครับ เดี๋ยวยังไงผมจะพาท่านผู้ชมตามพี่ลงเนาะกับเสือเมฆครับ ไปทำวัดเย็นกันครับผม
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ โยโซภะคะวาอะระหังสัมมาสุแก่พี่โอไทยทุกแก่
ก็ทำวัดเย็นเสร็จแล้วครับก็พี่ลุงกับเสือเมฆเนาะเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวกรวดน้ำเนาะ
ครับสาธุครับ
นี่ครับพี่ลุงครับผู้นำครับถ้าไม่มีพี่ลุงนี่ก็โอเคเหมือนกันเนาะเฉียวๆเหมือนกัน เวลาทุ่มนึงแล้วครับท่านผู้ชม ที่ตั้งกล้องไว้เนาะเดี๋ยวค่อยเดินไปเอาก็ได้ นี่ครับบรรยากาศครับลมเย็นครับเนาะพี่ลุง
ครับผมบรรยากาศดีมากเลยครับอากาศถ่ายเท ลมพัดตลอดทั้งคืนเลย
จะหนาวๆหน่อยเนาะ
ครับ ครับ
หนาวครับวันนี้
เหมาะแก่การ มาปฏิบัติธรรมภาวนาครับผมครับ ชีวิตคนเราก็เหมือนรถ ออกมาแล้วก็วิ่งแล้วตามท้องถนนอะไรถึงเวลาก็ต้องเข้าอู่เข้าศูนย์คนเราเหมือนกัน หาเงินหาทองครับผมครับเหนื่อยกับทางโลกมากก็ถึงเวลาก็ต้องเข้ามาดูจิตดูใจตัวเองมากครับผมครับ
นี่ครับ
ก็ชีวิตก็ให้กับทางโลกบ้างทางธรรมบ้าง ไปทางใดทางหนึ่งไม่ดีหนักทางโลกไปก็ไม่ดี มาทางธรรมเองก็ไม่เหมาะครับนี่นะเพราะว่าเราก็ยัง อาชีพต้องเลี้ยงดูครอบครัว ก็ ไปทั้งสองทาง มันจะไม่เหนื่อย
มีเวลาว่างก็มาบำเพ็ญเนาะ
ครับ
มาตั้งสมาธิบ้างอะไรบ้าง
ครับผมครับ
ว่างๆ
หยุดเรื่องทางโลกไว้
สักวันสองวันก็ยังดีฮะเสือเมฆ
<laughs> ครับ
หาวันอยู่พี่หาวันอยู่
หาวันอยู่หาวันอยู่ครับประมาณนี้ครับท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชมก็เสร็จไปครับสำหรับการทำวัดเย็นเนาะกับพี่ลุงแล้วก็เสือเมฆครับ ตอนนี้ก็ประมาณทุ่มเศษๆแล้วครับ นี่ครับบรรยากาศ นี่ก็คือด้านหลังผมนี่ก็พระธาตุนะครับ พระธาตุดอยงมเนาะเดี๋ยวอีกบรรยากาศหนึ่งครับเดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมได้ดูอะไรสวยงามมากครับท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชมก็คือภาพอีกมุมหนึ่งครับเวลากลางคืนของพระธาตุดอยงมครับท่านผู้ชม ข้างล่างนี้ก็จะเป็น อำเภอบ้านธิเนาะเมฆ นี่ครับท่านผู้ชม ข้างๆนี้ก็มีโซลาร์เซลล์เนาะ ส่องแสงสว่างครับข้างๆผมนี่ก็พระธาตุครับผม นี่ครับท่านผู้ชม ดาวบนดินครับสวยครับสวยมากสวยงามมากครับ ตรงนี้ก็เป็นเหวนะ นี่ครับท่านผู้ชมจะมีแสงไฟเนาะจากตรงถนนแล้วก็ตรงบ้านเรือนครับของชาวบ้านนะ นี่ครับท่านผู้ชม ระยิบระยับสวยเหมือนดาวครับท่านผู้ชมเนาะตรงไฟนู้นนะครับ นี่ครับ ภาพนี้สวยงามมากครับท่านผู้ชม สุดๆนะครับ โอ้นู้นสุดหูสุดลูกหูลูกตาครับท่านผู้ชม สวยงามมากครับ ยิ่งตรงนี้เนาะบริเวณตรงนี้ครับท่านผู้ชมเห็นไหมว่านี่ครับ เมฆเป็นยังไงครับภาพยามค่ำคืน
ประทับใจครับประทับใจมาก
สวย ประทับใจมากเนาะนี่ครับน้อยคนนะครับที่จะมาตอนกลางคืนเนาะ นี่ครับ นี่ครับท่านผู้ชมโหดาวบนดินจริงครับแต่ ท้องฟ้าเนาะก็จะมีนะ นี่ครับแต่มองด้วยตาเปล่าเห็นนะแต่ในกล้องก็คงไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ครับ แต่นี่ครับดาวบนดินนี่จะชัดกว่าเยอะครับ สุดๆครับท่านผู้ชม โอ้ ไม่รู้มาก่อนนะเนี่ยว่าจะสวยขนาดนี้ครับ แตกต่างจากตอนกลางวันมากเลยครับคนละเรื่องเลยครับท่านผู้ชม นี่ครับ นี่ เสือเมฆก็นอนเนี่ยเสือเมฆ แต่มันมืดหน่อยครับท่านผู้ชมยังมองไม่ค่อยเห็นนะ นี่เต็นท์ผมอยู่นี่ครับนี่ใกล้ห้องน้ำครับ นี่ ใกล้ห้องน้ำครับก็จะมีไฟโซลาร์เซลล์ครับ ตลอดทั้งคืนครับผม นี่เต็นท์ผม นี่ใช้เดียวครับกิฟอยู่บ้านครับกิฟไม่มาด้วยวันนี้ ก็จะประมาณนี้ครับท่านผู้ชมก็ยังไงเดี๋ยว ตอน เช้าๆแล้วกันครับ สวัสดีครับตอนเช้าๆครับผม ตื่นตั้งแต่ตี 5ครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ นอนไม่หลับครับเมื่อคืนฝนไม่ใช่ฝนนี่ลมอย่างแรงครับ หมดอีกทีก็ประมาณสักตี 3ตี 4ตอนนี้ก็ปลุกเสือเมฆมากินนี่ครับมาม่า <laughs> ไม่ค่อยหลับ
ปลุกก่อนเวลาอีก
ครับผม ก่อนเวลานะมีเวลากันกี่โมงอะ6 โมงอะ ยังไม่ขึ้นนะ
เมื่อวาน เมื่อเช้าอ่ะเมื่อวานขี่รถมอเตอร์ไซค์มา7 โมงมันยังไม่ขึ้นเลย
นะ
7 โมงมันยังไม่พ้นแนวเขาเลย
นะ
7 โมงอ่ะผม ตอนพี่มานะมัน7 โมงกว่าแล้วใช่ไหม ผมขี่รถมาถึงบ้านทิน่ะมันเพิ่งพ้นขอบภูเขาขึ้นมา
7 โมงกว่าๆเลยอ่ะ
ใช่ 7 โมงนะเมื่อเช้าที่ว่ามันพ้นขึ้นเขามานะผมมองอยู่นะ เพราะว่าตอนพี่มานะมัน7 โมงแล้วใช่ไหม พี่มามัน7 โมงแล้วตอนเราอยู่อินทร์น่ะ ขี่รถมาถึงบ้านที่พระอาทิตย์กำลังขึ้นฝั่งขวามือตรงขอบเขา
เนี่ย
ประมาณสัก7 โมงเอ้า7 โมงหน่อย
อากาศหนาวมากครับ
ๆกลัวนอนไม่หลับเหรอ
กลัวทุกอย่างกลัวลิง
<laughs> โอ้หลับดีเมื่อคืนหลับปุ๋ยเลย ไม่ได้สน
มันมีคนกลด้วยได้ยินเสียงกลอยู่
ใคร
ไม่รู้ ไม่เองก็ลุงอ่ะ โอ้ เมฆแน่เลย ดูตรงนี้เมฆไงแม่งนอนกล มันผิดที่ผิดทางนอนไม่หลับหรอกคืนแรก
มาบ่อยแล้ว
ถ้าเมฆมาบ่อยหลับอยู่ เขาตื่นมาดูนี่นะ ตี 1มาดูเนี่ย เสือลุงออกมาเยี่ยวเห็นอยู่
มีเยอะไหน
นะ
ไม่เยอะไหน
เยี่ยวเห็นอยู่เปิดไฟ บอก นอนไม่หลับไง มันก็เพ้อหลับไปเองอ่ะหลับไปฝันอะไรก็ไม่รู้เลื่อยเปื่อยอ่ะ
เฮ้ <laughs> ฝันอีก
ฝันเนี่ย เลื่อยเปื่อยไปเรื่อย
อากาศหนาว แต่ถ้าว่ามาหน้าร้อนก็นอนยากอีก
ใช่ใช่หน้าหนาวเนี่ยดีละ
หน้าร้อนก็นอนไม่ค่อยหลับ มันร้อนไง ลมก็ไม่มาอึดอัด หน้าหนาวนี่ต้องเอาผ้าห่มมาหนาๆหน่อย
6 โมงนะ6 โมงให้เดินไปอ่ะ
อืม
เดี๋ยวท่านผู้ชมครับ6 โมงเดี๋ยว จะเดินไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกัน ข้ามเขาไปอีกลูกหนึ่งเหรอ
ไม่ลงไปตรงนั้นก็จะถึงแล้วไม่ถึงกับข้ามหรอก
นะ รองเท้าไม่ดีครับหลุดนี่ พื้นหลุด <laughs> สะดุดเมื่อเช้าเอ้ยเมื่อคืนโหมันลื่นครับมันไม่มีนี่ไงมันมีดอกยาง มันหลุด กลับไปค่อยไปซื้อกาวไปเอา สิ่ง เกิดลื่นล้มลงจากเขา
เขาก็หยอดกาวเอาเหมือนกันนี่นะ เขาเย็บแค่ตรงขอบของพี่นะ แล้วก็ติดกาว
เราขออนุญาตกินมาม่าก่อนครับท่านผู้ชมเดี๋ยว ถึงเวลาเดี๋ยวพาท่านผู้ชมมาดูพระอาทิตย์ขึ้นนะครับผม โอเค Channel ครับ ครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาดูพระอาทิตย์ขึ้นกันนะครับ ก็จากที่พักมาก็ไกล ไกลไหมก็ประมาณสัก 200-300 เมตรได้ครับตอนนี้ก็ ขึ้นทางเลยเขา เหนื่อยมากครับท่านผู้ชม เช้าๆไม่เคยได้ออกกำลังกายด้วย ไปยังไงเดี๋ยวพาท่านผู้ชมขึ้นไปด้านบนกันเลยกัน ตั้งกล้องตั้งอะไรครับ ครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็พระอาทิตย์ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม7 โมงครับ7 โมงประมาณ3 นาที7 โมง 3 นาทีครับ นี่ครับ พ้นยอดเขาขึ้นมาแล้วครับผม กับบรรยากาศครับดอยงมครับผม นี่ครับบรรยากาศรอบๆครับผม ช่วงเช้าๆครับอากาศดีมากครับท่านผู้ชมเสียงนกเสียงกานี่ร้องแบบ เช้าเช้ากันเต็มเลยครับผม ดูพระอาทิตย์ขึ้นครับยามเช้าครับผม นี่ครับผม จุดตรงนี้สวยมากครับท่านผู้ชมนี่จะมองเห็นภูเขาครับ สวยมากครับตรงนี้ โอ้นี่ครับ แสงอาทิตย์นะครับคือสาดส่องเข้ามาบนภูเขาเนาะก็จะเป็นเหมือนเป็นมิติเนาะ เป็นช่องครับ นี่ครับท่านผู้ชม สวยมากครับบริเวณตรงนี้ ครับท่านผู้ชมก็จบไปสำหรับทริปมาเที่ยวดอยงมครับผม ดูพระอาทิตย์ขึ้นเนาะ ช่วงเช้าครับผม ตอนนี้ก็เดินทางกลับกันแล้วครับ เดินทางขึ้นเขาครับ เตรียมตัวที่จะกลับบ้านแล้วครับผม ก็เหนื่อยเอาการครับ ตื่นตั้งแต่ตี 5ครับ เพื่อมาเก็บภาพนะนี่ก็ได้เรียบร้อยแล้ว เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย เหนื่อยจะคุ้มครับ ตอนนี้ก็7 โมงกว่าๆแล้วครับ 7:20ถึงบ้านก็ประมาณสัก8 โมง ทีก็ขอฝากช่องโอ กิ๊ฟ Channel ไว้ด้วยนะครับ ประมาณนี้ครับกับการมาเที่ยวดอยงมครับผม มากางเต็นท์นะ1 คืนครับผม ได้ภาพเนาะช่วงเย็นแล้วก็ช่วงตอนเช้าด้วย ก็ประมาณนี้ครับฝากช่องโอ กิ๊ฟ Channel ด้วยครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม